สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะน้าดาว
บสวัสดีครับลูกปัดครับ
ทุกท่านคะวันนี้ บี วัน Lighting นะคะน้าดาวแล้วก็ลูกปัด แนะนำสินค้าตัวใหม่ให้กับทุกท่านค่ะ ตัวนี้นั่นคือ
โคมถนนโซล่าเซลล์ บี วัน นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์แล้วก็ สองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้
น่ารักมากนะดาว ปัดสะดุดตาตรง หนึ่งร้อย วัตต์ เพราะบางท่านอยากได้โคมถนนเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้
<laughs> ก็รุ่น หนึ่งร้อย วัตต์กับ สองร้อย วัตต์นี่ก็มันจะเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ติดประมาณ สี่ ชั่วโมง อ่าสว่างประมาณ
อืม
สี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเซ็นเซอร์
อ๋อ เป็นแบบ
Okay.
motion อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ครับ จะสว่างช่วงแรก สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ก็คือ
มีการเคลื่อนไหว
อ่ามีการเคลื่อนไหวถึงจะสว่างขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะหรี่ลงไปเพื่อที่จะ save แบตเตอรี่นะครับ เปิดใช้งานปุ๊บก็เป็นอัตโนมัติเลย ก็คือสว่าง สี่ ชั่วโมงแรก หลังจากนั้นก็จะ
จ้ะ
drop ลงแล้วก็ เวลามีอะไรผ่านมาปุ๊บก็จะสว่างขึ้น
อืม
อ่าเป็นโหมดเซ็นเซอร์นะครับ
จริง จริงๆมันเหมาะมากเลยเพราะว่ามีหลายๆท่านใช่ไหมคะ ต้องการหลากหลายแบบมากนะดาวบางท่านเขาต้องการให้มีแสงตลอดแต่ไม่ได้เน้นสว่างมาก
ใช่ครับ
บางท่านบอกว่ามันมีการเคลื่อนไหวค่อยสว่างก็ได้ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย
อ่า
รักโลกด้วย แนะนำสองรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวใหม่ของเรา
ครับผมใช่ครับ ส่วนตัวรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ก็จะมีเม็ด แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด แอล อี ดี นะครับอ่ารุ่นนี้
จ้ะเออเมื่อกี้หนูนับดูอยู่
รุ่น อ่ารุ่น สองร้อย ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ เม็ด แอล อี ดี นะครับก็แสงสว่างนี่ก็จ้าเลยนะครับ ก็ติดอยู่ความสูงระดับประมาณสัก สาม เมตรนะครับ
อ๋อสามเมตรก็ได้เลยนะดาวเนาะ
อ่าถ้าอยู่ที่มืดยิ่งมืดยิ่งสว่างนะครับอ่ารุ่นนี้
การใช้งานยุ่งยากไหมนะดาว สมมติเอาไปปุ๊บเลยอะทำยังไงบ้างอะ
โอ้ง่าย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 มาก ก็แค่เอาขาไปยึด
ค่ะ
อ่ายึดขาเสร็จปุ๊บก็เอาโคมไปเสียบเข้าเปิดสวิตช์
อ่าแค่นี้ใช้ได้เลย
แค่นี้เองนะครับ ใช่ครับก็คือกลางวันนี้เขาก็จะชาร์จแบตกลางคืนเขาก็จะติดเองนะครับ
แล้วรีโมทล่ะคะ ใช้ทำอะไรยังไงบ้าง
อ่ารีโมทก็คือใช้สมมุติว่าเราอยากจะใช้งานด้วยตัวเองก็คือสามารถ
ค่ะ
on off ได้
อ
อ่าหรือจะเพิ่มแสงลดแสงตั้งเวลาในรีโมทได้นะครับ
ืม ค่ะ
อ่าซึ่งส่วนมากนะครับโคมถนนติดหน้าบ้านหรือว่าตามรั้วบ้านขอบบ้านอย่างเงี้ย
จ้ะ
ไม่ไม่ค่อยมีใครไปนั่งกดรีโมทเล่นอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับอ่าวัสดุเป็น
อ๋อ เขาก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลยใช่ไหมดาว
พี วี ซี อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เกรด A เลยแข็งแรงทนทาน
เคาะไหมนะดาว หนูเคาะนะดาวใช่ไหมเพื่อจะได้รู้ความ
โอ้โห เคาะเคาะลูกปัด <laughs> ก็
หนูมีสิทธิ์ตายเลยนะ
<laughs> แบบว่าทำไมถึงเป็น พี วี ซี ป้องกันการขึ้นสนิม
อ๋อ
อ่าถ้าตัวโคมเป็นไม่ใช่โลหะนี่โอกาสที่จะเป็นสนิมได้นะครับถ้าเป็นเหล็กนะครับ
โอ้ยหนูรู้แล้วดีจังเลยอ่ะ
อ่า และทีนี้ก็ทนต่อน้ำต่อแดดนะครับฝนตกไม่มีปัญหา ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้ระดับสองถึงสามเมตรนี่
เล็กๆกระทัดรัด
สบายๆนะครับ
จิ๋วแต่แจ๋วนะนาดาวบอกเลยค่ะแต่ถ้าอยากได้แจ๋วขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งก็แนะนำเป็น
ครับ ก็เป็นรุ่นสองร้อยวัตต์ตัวนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สว่างขึ้นไปอีกนะครับทั้งสองรุ่นนี้ครับก็คือแบตเตอรี่ข้างในจะเป็น สี่ แอมป์นะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สาม ก้อน สี่ แอมป์ สาม ก้อนนะครับแสง day ทั้งสองรุ่นเลยนะครับสำหรับโคมถนนของ บี วัน รุ่นนี้นะครับก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย บี วัน ทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ เท่ากับท่านได้ร่วมช่วยเหลือกับสังคมในโครงการ
บี วัน ปันน้ำใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ